สุรเสกทางนาคนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำนะฮะเกษตรกรที่รักไก่แต่ของผมนะจะเป็นไก่พื้นบ้านนะหรือไก่ชน การที่จะเลี้ยงไก่ชนของประเทศไทยเรานะครับ มันก็ต้องมีเทคนิคแต่เป็นเทคนิคง่ายๆของชาวบ้าน หรือเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่บ้านว่างๆที่จะมาเลี้ยงนะเป็นอาชีพเสริม หรือเด็กและเยาวชน ก็เลี้ยงได้นะถ้ามีพื้นที่ข้างบ้านหรือได้ถุนบ้านนะก็เลี้ยงได้ แล้วการที่จะเลี้ยงให้ประสบความสำเร็จนะก็ต้องมีเป็นปัจจัยหลักเลยเป็นสายพันธุ์ หรือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีเราก็ต้องคัดสายพันธุ์ก่อนสายพันธุ์สำหรับเอามาชนหรือมาอะไรณตอนนี้ไก่ชนของบ้านเรานะ ก็จะมีอยู่3สายพันธุ์อันหนึ่งก็เป็นสายพันธุ์ไทยแท้ของเราเองเพราะเราจะไม่ทิ้งสายพันธุ์ไทยของเรา2เราก็ต้องเอาลูกผสมจากเวียดนาม3ก็จะมีจากพม่า ถ้าเราได้ข้ามสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์พม่าหรือสายพันธุ์เวียดนามมาผสมด้วยกัน มันก็จะเกิดโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นความแข็งแรงก็จะมีเยอะ แล้วการเลี้ยงนะฮะก็ไม่ยากอาหารก็เราก็ใช้พวกข้าวเปลือกนะเป็นพื้นบ้านของเราเองก็จะมีข้าวโพดหรือเศษข้าวที่เราทานเหลือแต่ละวันนะเราก็อย่าไปทิ้งนะเราก็มาโปรยให้ไก่กินได้แล้วก็มีการดูแลนะฮะเพราะไก่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าเป็นหน้าฝนหรือหน้าหนาวนะฮะเพราะไก่เนี่ยจะเป็นเลือดอุ่นไก่จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะฮะจะต้องการความอบอุ่นให้เยอะเราก็ใช้ไฟเพื่อจะให้อุณหภูมิเขาได้ให้อุ่นแต่ถ้าเกิดว่ามันหนาวจัดๆเนี่ยเขาก็จะเป็นโรคง่ายเป็นโรคง่ายก็นึกว่าเป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ยและอย่าให้โดนฝนส่วนมากนะฮะไก่เนี่ยจะชอบฝนออกไปตากฝนไปหากินตามฝนเนี่ย เราพยายามอย่าให้ออกไปนะมันก็จะง่าย แล้วก็ไก่นะฮะเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะณวันนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เยอะถ้าสายพันธุ์ดีๆนะครับสายพันธุ์ดีๆสามารถขายได้ตัวหนึ่ง ก็เป็นหลัก6หลัก7หลักนะฮะ หรือถ้าเกิด เล็กๆนะฮะคู่หนึ่งก็สามารถมูลค่าสูงมากนะสูงมากไม่ใช่ว่าอย่างสมัยก่อนนะสมัยก่อนนึกว่าโอเคเป็นชั่งกิโลหมดแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ชั่งกิโลนะฮะ ขายเป็นตัวเป็นคู่ตัวหนึ่งยังต่ำก็1,000 บาท 2,000 3,000 ถึงตัวละหมื่น 20,000แล้วแต่นะ ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าไก่เนี่ยจะมีมูลค่าราคาเป็นล้าน นะฮะ